เป็นไปอะไรยังไงเล่าให้ลุงฟังด้วยแล้วเล่าให้คนที่เขากำลังชมอยู่ฟังด้วยแล้วก็ขีดเส้นใต้คำว่าต้องเป็นเรื่องจริงด้วยนะคะนะฮะโอเครู้เรื่องเนาะตามนั้นเชิญพูดค่ะแม่
โอเค ก็ ถ้าให้พูด ตรงนี้นะคะสำหรับเรื่องประเด็นของ เพื่อนที่
เพื่อนที่กำลังเป็นข่าวอยู่ในตอนนี้
พี่ แล้วก็เพิ่งพูดถึงนานาไปอะไรเงี้ยค่ะคือเอางี้ต้องให้ความเป็นธรรมอย่างหนึ่งว่าการพูดอ่ะเขาไม่ได้ออกชื่อเนาะเขาก็ไม่ได้พูดชื่อหรืออะไรเงี้ยแต่ทุกคนอาจจะเข้าใจว่า ตรงนี้มันน่าจะเป็นนานาแล้วแหละก็ จากที่พี่บอยเอาข่าวให้ดูอะไรเงี้ยค่ะก็ ถ้าเขาพูดถึงนานาอันนี้ต้องออกตัวนะถ้าเขาไม่พูดถึงนานาก็ ต้องขออภัยด้วยแต่ถ้าเขาพูดถึงนานาตามที่ทุกคนเข้าใจแบบนั้นนะ นานาก็อยากจะบอกว่าวันนี้นานาเองกับคุณโอซาแวงเนี่ยนานาไม่เคย มี สำหรับนานานะอันนี้ต้องบอกสำหรับนานาส่วนตัวนะคะนาไม่เคยมีปัญหาอะไรกัน ในส่วนตัวจริงๆแล้วก็ ไม่ทราบว่า ไม่เคยมีทางคุณโอซาเองไม่เคยมาคุยกับนานาว่า มีปัญหาอะไร แล้วก็ถ้าไปพูดถึงเพราะตอนนี้นานาเชื่อว่าทุกคนก็มุ่งไปประเด็นเรื่องเงินเนาะก็นานาก็อยากจะบอกว่านานาเองก็ไม่ได้มี หนี้สินหรือว่าไม่มีอะไรที่ติดค้างอะไรกับคุณโอซาแวง นะคะเพราะฉะนั้นก็ อันนี้ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเรื่องที่เขาสื่อมันคือเรื่องอะไรเพราะว่าตัวโอซาเองก็ยังไม่เคยมาคุยอะไรกันนานานะคะแล้วถ้าบอกว่า เรา ไม่ได้คุยกันหรืออะไรก็ตามนานาก็อาจจะไม่ ได้คุยบ่อยในช่วงเวลานี้แต่ว่าครั้งสุดท้ายก็ยังมีคุยกันอยู่บ้างในที่ผ่านๆมาแต่ถามว่า สำหรับนานานะนาไม่ได้มีปัญหาอะไรกับโอซาเลยไม่มีเลยจริงๆค่ะ